ในวันที่ 1-3 สิงหาคมที่ผ่านมา สำนักงานกสทช กทปส และมูลนิธิสำรวจโลก จัดให้มีการอบรมโครงการพัฒนาผู้ผลิตสารคดีระดับท้องถิ่น ที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้มากประสบการณ์ คุณจุฬาลักษณ์ผู้เกิด และคุณชนินทร์สมาโชติ
มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนกับคนหลายๆคน
มันก็เป็นเหมือนความรู้ใหม่ๆที่ทำให้เราได้พัฒนาตัวเอง
คือนอกจากจะบอกสอนเราแล้ว ยังให้โอกาสเราทำด้วย
การอบรมในครั้งนี้ ผู้เข้าร่วมอบรมได้เรียนรู้เรื่องความรับผิดชอบต่อสังคมที่สื่อพึงมี และได้เรียนรู้กระบวนการผลิตสารคดีทุกขั้นตอน เพื่อพัฒนาให้ผู้ผลิตสื่อท้องถิ่น เป็นผู้ผลิตมืออาชีพ สอดคล้องกับความต้องการของตลาดต่อไป สำนักงานกสทช กทปส และมูลนิธิสำรวจโลก สร้างโอกาส พัฒนาคุณภาพชีวิต